สวัสดีชาวไทย ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชาวโลก และกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ หลังจากที่เรานั้นได้เดินทางมาตลอดทั้งวันนะฮะ นั่งรถไฟกินลมชมแดด ชมท้องทุ่งนาสองข้างทางอันสวยงามนะครับผม พร้อมกับแซวชาวบ้านไปเรื่อยนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางหรือเปล่าไม่ใช่หรอกครับ อยากจะลงตรงไหนก็ลงนะฮะ ซึ่งเราจะไปตะลอนทัวร์อะไรก็ได้
มารำร้องเพลงรำนำรายรำเฮฮาถึงคราวจะสุขและสนุกกันนะเย้ายวนวิทยาอารมณ์ เมื่อคราวพวกดาวพระศุกร์สมนามสมสุขและสนุกพิรม อยู่ตั้งโลกโลกรวมรัก พอเราประดับฝากไมตรี รำวงยามนี้สุขสีชื่นชม เพลงพระเพลงพระเพลงพระแล้วเข้ามาสุขใจหรือไทยชื่นชมรังชื่นชมชื่นชมสุขเอ่ย You and see here, still, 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 what's going on? ขอบคุณครับ
เอากุหลาบสั้น
โอ้เวียง เอาฮอตเจ้า
แดนนั้นฉันเคยได้ไป โอ้เวียงวิไล แดนที่สันนั้นเคยได้พักเจอคนรักก็ในเวียงลาตี โอ้เวียงจันทน์ แดนนั้นฉันเคยได้เศร้า โอ้แม่นะเยาพอที่สันจะเคยได้ไปพอเออจักพอได้เวียงละโอ เด็กดินแดนแดนได้ มันม่วนขนาดนี้โอเวียงจันทน์แม่ เวียงเล่าผู้ไหน น้อมนักขึ้นขึ้นมาเวียงจันทน์เขาก็ว่าแบบไหน อายจะอยู่ที่ไหน เอ้ยเนื้อนางอยากให้ผิดหวัง น้องไปอยู่ไทยน้ออย่าไปพอไปนอเวียงจันทน์ บอกสาวลาวเวียงจันทน์บอกให้พันเนื้อกัน นาง
เอาสอยเนี่ยสอยเนี่ย
โอ้เวียงจันทน์
เช่เฮ้
แดนนั้นฉันเคยได้ไป โอ้เวียงวิไล
วิไล
แดนที่สันนั้นเคยได้พักเจอคนรักคนในเวียงลาตรี
ขอขอบคุณครับ
และแล้วในวันนี้ก็คงจะหมดเวลาของพวกเราเพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่าคุณหมอนั้นโทรตามให้กลับโรงพยาบาลกันแล้วนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับผม แล้วก็พี่สมพรด้วยนะครับแม่นเราซื้อสมพรบ่บุนี่จักเราซื้อหยังดอกเด้อ เพราะว่ามาเจอกันมาจกตาใส่กัน <laughs> แต่ว่าส่วนหลายก็สิเป็นผมนี่แหละจกตาใส่เลาไปแจกส้มใส่แกก็น่ารักเลยนะครับผม ก็เป็นการเดินทางที่สนุกสนานมากเลยนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอให้ทุกท่านนั้นสุขภาพแข็งแรงนะครับผมฝันดีนะครับ ยังไงก็เจอกันก็ชวนกันไปดื่มด่ำเสือสิงห์ศูนย์สามเจ็ดอะไรก็ได้ช้างอะไรก็ได้ก็ว่ากันไปนะครับยังไงก็ขอทุกท่านฝันดีนะครับค่ำคืนนี้นะครับผมยังไงก็ใครสนใจอยากจะไปสนุกสนานด้วยกันก็เชิญเลยนะครับ Have a nice day นะครับผม
และแล้ว รถไฟขบวนแห่งความรักก็เดินทางกันต่อนะครับ พ้อกันใหม่เด้อ เจอกันใหม่เด้อ แล้วพบกันใหม่นะครับ